สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนผลชันสูตรศพแตงโมรอบสองออกแล้วทนายจ่อแจ้งความคนบนเรือทำลายหลักฐานความคืบหน้าล่าสุดคดีแตงโมวันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกห้า ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความคดีการเสียชีวิตของแตงโมเดินทางเข้าพบว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อสอบถามถึงประเด็นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาตรวจสอบคดีแตงโมรวมถึงเรื่องผลชันสูตรรอบสองที่ทราบว่าออกแล้วทนายเดชาระบุได้รับเรื่องผลชันสูตรศพแตงโมซ้ำรอบสองโดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมออกมาแล้วซึ่งคาดว่าคณะทำงานคดีการเสียชีวิตของแตงโมจะนำเข้าสู่กระบวนการสอบสวนในสัปดาห์นี้และจะส่งผลให้สำนวนคดีครบถ้วนสมบูรณ์ขึ้นเบื้องต้นผลชันสูตรของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สอดคล้องกับผลการชันสูตรโดยสถาบันนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจส่วนการจะร้องทุกข์กล่าวโทษหรือแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมกับใครหรือไม่นั้นทนายเดชาเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่ตนอาจจะร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติมกับผู้ที่ทำลายหลักฐานในความผิดฐานช่วยผู้อื่นให้มิต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลงหรือทำลายหลักฐานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ต้องรอดูผลการตรวจสอบพยานหลักฐานเพื่อจะยืนยันตัวบุคคลในการร้องทุกข์เอาผิดกับบุคคลนั้นก่อนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ